เป็นสองตำนานสองบูธอยู่ใกล้กันคือฉันเคยยืนมาทั้งสองบูธเลย
แล้วเราก็จะไปเซอร์ไพรส์
พี่สาวเรานั่นเองมันชอบขโมยของกินนะทุกคน
มันกินหมด
มันกินหมด
นี่ไงเขากำลังเมาอยู่กับผู้ชายเลย สวัสดีค่ะทุกคนฟักแฟงเองค่ะ ตอนนี้นะคะ แฟงก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเอง คือมันเนื่องจากว่าเมื่อวันก่อนแฟงไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปหัดขี่บิ๊กไบค์แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแบบรู้สึกชอบ ช่วงนี้มันก็ตรงกับงานมอเตอร์โชว์พอดี ก็เลยไหนๆแบบฝึกขี่บิ๊กไบค์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมาดูรถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้นะคะ แฟงก็อยู่ที่หน้าบูธ KDM นั่นเอง คือที่มาอยู่หน้าบูธ KDM ไม่ใช่อะไรนะ มันเป็นจุดกำเนิดพริตตี้มอเตอร์โชว์ที่แฟงยืนมอเตอร์โชว์ครั้งแรกแฟงยืนบูธนี้บูธ KDM ก็คือจะเป็นชุดนี้ตรึงซึ่งเป็นแบบว่าช่วงแรกๆเลยที่แบบฟักแฟงเริ่มทำพริตตี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มายืนมอเตอร์โชว์ครั้งแรกก็มาอยู่ที่บูธนี้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยฟักแฟงอ่ะไม่ได้มาในฐานะพริตตี้นะทุกคน แต่ครั้งนี้ฟักแฟงมาในฐานะยูทูบเบอร์ค่ะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ
อยากเล่นอะไรก็เล่นไป
นี่เป็นไงล่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูภายในงานกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากบูธนี้ก่อนเลยบูธ KDM เพราะว่าเป็นบูธที่ฟักแฟงเนี่ยมาเป็นพริตตี้ด้วยแล้วก็มามอเตอร์โชว์ครั้งแรกด้วยโอเคมางั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันรุ่นแรกเลยค่ะบูธนี้นะคะมันจะเป็นบูธที่แบบเป็นสีส้มแบบส้ม ดูพื้นพื้นคือส้ม
ขับกลับบ้านเลยนะ
รู้ไหมว่าตัวเนี้ยมันราคาเท่าไหร่
ก็เขียนอยู่
<laughs> โห
9,800
430,000นะคะอ๋อจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่ป้าแฟงอะไปฝึกขับบิ๊กไบค์กับพี่เจมันเป็นคาวาซากิรุ่น Z900 ซีซีอยู่ที่ประมาณ900 ซีซีอันนี้จะเป็นรุ่น
800 800 ซีซี
อ๋อ800 ซีซี KDM Duke อันนี้เป็นตัว Duke จริงๆแล้วแฟงอ่ะจะเกือบรู้ผลิตภัณฑ์ของ KDM ทั้งหมดเลยในนี้ เพราะว่าเคยเป็นพริตตี้แล้วเขาก็จะแบบเหมือน train เรื่องของ product อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคันไหนแพงสุดคันไหน
คันไหนแพงสุดเหรอคันนี้อันนี้แพงสุด ซื้อรถโตโยต้ายาริสเอทีฟได้1คัน
เกินปุยมุ้ย
600,000
600,000นี่ทุกคนรุ่นนี้นะ600,000คือตอนที่เป็นพริตตี้ใช่ปะเขาก็จะให้แบบว่ามายืนออกมาแบบไปตามรอบประมาณ30 นาทีอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มานั่งแบบนั่งไปเปื่อยอย่างงี้ แล้วก็แบบว่าโบกมือไปโบกมือมา บูธเนี้ยคือเขาอะจะไม่ค่อยเด่นในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป เขาจะขายเป็นพวกบิ๊กไบค์อย่างเดียวใช่อะ
โอเค ไปดูบูธต่อไป
นี่ค่ะมาดูบูธซูซูกินะคะ ซึ่งอ่ะเป็นสองตำนานสองบูธอยู่ใกล้กันคือฉันเคยยืนมาทั้งสองบูธเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยอ้าวพี่เหมย
แล้วมาแบบว่าเป็นชุดที่ตะมูตะมีมาก
เอ้ย เรา เจอพี่เหมยนะคะ โอ
อีกแล้วแล้วก็คือแบบดูชุด
้ย
แล้วดูตัดภาพมาที่นี่ใส่ชุดแบบว่าเรียบร้อย หนาวมาก
หนาวคือเสื้อโค้ทแล้วนะ
ซ้อมซ้อมซ้อมอยู่เมืองนอก
ตอนนี้เสื้อโค้ทแล้วหนึ่ง เราเจอพริตตี้บูธนี้นะคะ แน่นอนว่าเขาต้องรู้ product ดีเยี่ยม แน่นอนว่าเขาต้อง train มาแล้วกว่า 3 วัน
เออ
เขาต้องรู้ product ได้ดีเยี่ยมแน่นอน
รู้แบบว่าเล็กๆน้อยๆโปรโมชั่นจริงๆแล้วเขามีบอกตรงนี้นี่มาอ่ะนี่ตรงเนี้ยเขามีบอกเห็นป่ะว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าอ่ะราคาอย่างตัวเนี้ยฮายาบุสะราคาเท่าไหร่ก็จะราคาประมาณแบบ
อ่ะ อันนี้ อ่า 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 อ่าแล้วอันนี้สีนี่ส
890,000 อันนี้ก็จะเป็นตรงเนี้ยก็จะเป็นสี
ี อืม
แล้วก็เริ่มต้นออกรถเนี่ยก็จะเท่าไหร่บาง
อ๋ออันนี้คือเริ่มต้นออกรถ
อันเนี้ยเริ่มต้นแล้วก็ผ่อนเท่าไหร่
อุ้ย เออเลิศนะ
แล้วนอกจากตัวนี้ใช่ป่ะมันก็จะมีคันหน้าโน้นที่เขาแบบเปิดตัวในงาน
อืม อ่า
นู่นนะคันเหลืองๆที่อยู่ตรงนู้นเลย
อ๋ออันนี้มันจะเป็น อันนี้เป็นจะเป็นคอสซิ่งอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็บรรยายจบแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นการทำพริตตี้ก็คือยืนบูธ KTM นะคะต่อมาเป็น Motor Expo มั้งหรือ Motor Show เพราะแฟนก็มายืนบูธซูซูกิ2รอบ แต่ครั้งนี้นะคะ แฟนก็ไม่ได้เป็นพริตตี้แล้วค่ะ เพราะแฟนมาเป็นเซลล์ค่ะ อ่ะละค่ะ ตอนนี้เราก็ย้ายบูธแล้วนะคะ จากบูธ KTM มาซูซูกิแล้วก็มาต่อด้วยฮาร์เลย์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ อย่างหนูอย่างเงี้ยแบบอยากขับไปแบบเท่ๆอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยมันต้องแบบมีคนมองพี่ว่ารุ่นไหนเหมาะกับหนูสุด
เหมาะเราเลยครับ
กับหนูเนี่ย
นี่เหมาะเรามากเลย มันดูแบบขับไปแล้วมันดูแบบอลังการ
อ๋อคนต้องมองแน่นอน
นะ อันนี้ ใช่ อันนี้เพราะว่าตัวเราเล็กนะ ไม่สามารถขี่รถคันใหญ่ได้แน่นอนแบบประมาณว่าเราขี่ได้ยังไงรถคันใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ
มันจะต้องว้าว เป็นไงฮะ อย่างเงี้ยเขาจะสงสัยว่าเอ้ยขี่ได้ยังไง มันมีคันเล็กกว่านี้ มันมีคันเล็กกว่านี้
ราคาเท่าไหร่พี่
999,000ครับ
สบายกระเป๋า
สบายมากเลย นี่คันนี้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 เราน่าจะได้อยู่ครับ คันนี้ชื่อรุ่น Sportster S ครับ รถเทคโนโลยีใหม่ของเราแล้วก็เพิ่งเกิดครับ อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ได้
ยังได้ไม่เท่าไหร่ มันไกล มันไกล อันนี้ยังไม่ดีพอ นี่เท่าไหร่พี่ คันนี้758,000ครับ เออ คันนี้ดีสุด
อันนี้มีตัวดีกว่านี้
อันนี้ดี อันนี้เหมาะกับเราอันนี้
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้สวย
อันที่เหลือพี่แกล้ง
ที่เหลือพี่แกล้ง
เออมึงยังทำเอาเหรอ
อันนี้น่าจะง่ายฮะ ลองเหยียบดู แล้วก็เอามือมาจับที่แฮนด์ ราคา 641,000 ครับ ชื่อรุ่น Nightster เพิ่งเกิดปีนี้ 2022 เนี่ย Nightster เพิ่งเกิดมาครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
เอาละค่ะหลังจากที่เราจบจากบูธฮาร์เลย์ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็จะย้ายมาที่บูธยามาฮ่าไหมยามาฮ่า
แฟนเคยมายืนพริตตี้ยามาฮ่าปะ
เกือบจะแต่ว่าไม่เคย เหมือนเขาก็สนใจแหละ แต่ว่านี่อยากมาทำเป็น YouTube แล้วไง
เอายูทูบแล้ว
เออใช่
นี่ถึงบูธยามาฮ่าละ
ซึ่งยามาฮ่านะคะ อยู่กับฟักแฟงมาตั้งแต่ฟักแฟงสมัยม.1
ส่งอันเมื่อกี้ให้ผมลง TikTok หน่อย
จะบอกว่าตอนนี้ถ้าผู้บริหารยามาฮ่าดูนะคะ สามารถเข้าได้แล้วนะคะคือว่าแฟนอะโคตรชอบการขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวเลยเว้ยทุกคน เพราะว่าหมายความว่าเวลาเราขับรถยนต์ไปมันจะไม่มีที่จอด อันเนี้ยเหมือนที่บ้านแฟนอะเคยซื้อเป็นสีชมพูไว้เว้ย ใครขับหรือปะป้าแฟนอะเขาชอบขับสีชมพู แล้วก็เป็นหมวกกันน็อกสีชมพู
คันนี้
ไหน
Tracer คันนี้มันดีมากเพราะว่าตอนเวลาขับอ่ะมันเร่งดี
อ๋อ ตอนเวลาขับมันเร่งดี มันเหมือนมันไปไว อันนี้มันกี่ซีซี
รถคันนี้ก็คือ Tracer 9 GT นะครับ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับผม ก็ในเรื่องของออปชันที่ได้มาเนี่ย มันจะเหมาะกับการเดินทาง touring นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องเดียวกับ MT-09 เลย ก็คือเครื่อง 900 cc 3 สูบ
ขอลอง
ลอง พอคล่อมปุ๊บหล่อเลย เท่เลย ยังไม่ต้องขี่ก็หล่อแล้วนะ นั่งแค่นี้ ตัวนี้นะก็จะเป็นเจ้า Yamaha T-Max 560 นะครับ ต้องเรียกว่าตัวนี้ก็เป็นยอดนิยมเหมือนกัน พอๆกันกับ R1 และที่สำคัญตัวนี้ยอดจองยาวมาก เราสามารถดูแผนที่ผ่านหน้าจอได้เลยนะ
เออแต่ว่ามัน touch screen ไม่ได้ใช่ไหม
สะดวกสบาย ไม่ได้นะครับ
อันนี้กำลังทำหน้าที่พริตตี้อยู่
<laughs> เราไม่ต้องจ้างพริตตี้แล้วจริงๆ อยากดูรุ่นอะไรต่อ
อ่ะ
คันนี้
คันนี้
ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้า MT-09 เป็นที่ยอดฮิตของทางกลุ่มวัยรุ่นเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันบิดเป็นเด้งเร่งเป็นลอย แค่เปิดคันเร่งปั๊บหน้าเด้งได้เลย
มันแรงมาก
ถูกต้องนะครับคือมันแรงมากแล้วเป็นเครื่องยนต์
อ๋อ
3 สูบ 900 ซีซีนะครับผม แล้วก็โมเดลใหม่นี้หน้าตามันทำมาใหม่
อ๋อ
เคยเห็นหน้าตาแบบนี้ในหนังเรื่อง Transformer ไหม
เออ ใช่คล้าย
แล้วก็ที่สำคัญทำไมรุ่นนี้ถึงผู้หญิงขี่ได้เพราะน้ำหนักตัวเขาน้อย
ๆอืม
จากที่ฟังเครื่องมัน 900 ซีซีก็จริง แต่น้ำหนักเขาแค่ 193 กิโล
อ๋อ น้อยกว่า
ไม่ถึง 200 โล ก็จะใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับ
อ๋อ เราเจอพริตตี้ด้วยนะคะ เจอพริตตี้สาวสวยด้วยนะคะ นี่ โอ้ยนี่เป็นรถไฟฟ้า น่ารัก
อันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ
ขับเร็วได้มากสุดเท่าไหร่คะนี้
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ระยะทางก็อยู่ที่แรงบิด แต่ถ้าเราบิด 100 ตลอดเวลาเราจะวิ่งได้อยู่แค่ประมาณ
มันก็น่าจะน้อยอ๋อ มันมีที่แท่นชาร์จอยู่ข้างล่าง
ให้ก็เอาไว้ในเรื่องของการชาร์จไฟบ้าน
อ๋อนี่คือชาร์จอย่างนี้เลยเหรอ
เสียบปลั๊กบ้าน
แค่เนี้ย
ถูกต้อง
แค่เนี้ยก็ได้แล้ว
อันนั้นก็เป็น station ในการชาร์จไฟ
โอ้ยน่ามันดูน่ารักอะ
นะครับ
ดูแบบ
แต่ไฟหน้าเหมือน R1 เลยนะเขาทำ
อ๋อ อันนี้น่ารัก
นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาทำการกินข้าวแล้วเราก็จะไปเซอร์ไพรส์
มากินข้าวนะคะ พี่สาวเรานั่นเองค่ะ
พี่สาวเรานั่นเองด้วยการ
ซึ่งเราก็ซื้อชานมไข่มุกไปฝากนั่นเอง ซึ่งพี่เฟิร์นเป็นคนที่ชอบแดกมาก
<laughs> ชอบอะไรนะ
เป็นไม่ชอบแดก ไม่ใช่ชอบกินนะ
ชอบแดก
ชอบแดกเลย
ชอบแดก
คือเป็นคนที่แบบว่าวางของกินไว้ที่บ้านแล้วมันจะหายเว้ย
ใช่ป่ะ คือ
แล้ว
เมื่อก่อนอ่ะ ของเมาส์เว้ย คือแบบเวลาของกินที่บ้านหายไปอ่ะ
คือเป็นอะไร
ทุกคนจะตาขวางมาหาพี่เฟิร์นตลอดเลยเว้ย
มันชอบขโมยของกินนะทุกคนแบบไม่นี่ไม่ได้ขี้งกนะ
เออ
คือซื้อมาแบบซื้อของกินมาเยอะนะแต่ว่า
เออ มันกินหมด
มันกินหมด
เมื่อกี้คือวิวเขามาเขาอยู่ตรงหลังฮอนด้าแล้วทีนี้แฟนก็มันถ่ายคลิปอยู่ ทีนี้ก็ไม่ได้แบบมองไง นางถ่าย story อะไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็เลยทำการไถ่โทษโดยการซื้อปาท่องโก๋ไปฝากอร่อยมากเมื่อกี้แฟนลองกินดูแล้ว นี่ไงเขากำลังเมาส์อยู่กับผู้ชายค่ะดู
อ๋อหมวกกันน็อก
เขากำลังเมาส์อยู่กับผู้ชายเลย
น่ารักเกินปุยมุยอุ้ยนี่คนอะใหญ่
ลุงที่ไหนมาจีบเนี่ย
คือข้างบ้านเนี่ยตรงเนี่ย BRG เนี่ย
นี่อาซื้อของมาฝากของมาฝากเอ้ยอันนี้ทำผมเองปะเนี่ย
ทำผมเองค่ะ
ความเต็มทุกวันโอ้ยเป็นไงสบายไหม
สวัสดีค่ะ
กินน้ำโกก่อนอ่ะเหนื่อยเหนื่อยกินน้ำโก
น่ากินมาก
อันนี้เคยกินยังของร้านนี้อร่อยนะ
อร่อยเพราะว่าเธอซื้อให้เรา
อร่อยเพราะเธอซื้อให้เรา
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป
อ๋อ เออ เอาละค่ะแล้วก็ไปต่อนะคะ
อ้าว
ขายอะไรอ่ะ
ขายหมวกกันน็อกค่ะ มาซื้อกันเยอะๆได้นะคะ ฝาก IG VTDNPLEE ได้นะคะ
ฝากด้วยนะคะโอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายอุ้ยถ่าย story กันก่อน
อันนี้มันน่าจะเป็นตัวท็อปแน่เลยอ่ะ มีพริตตี้มายืนด้วยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยจริงเหรอคะขอบคุณค่ะ อ๋อ
เป็นเพื่อนกับเฟิร์นแล้วเราก็ติดตามค่ะแฟน
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยเราเจอพริตตี้คนนึงนะคะ
สวัสดีครับ
คนนี้เขามีหน้าแปะอยู่ในธนาคาร XCB นะคะ ทุกครั้งที่เข้าไปก็จะเจอหน้าของคนนี้
ก็คือตำรวจต้องการตัวนะคะทุกคน
อันนี้อยู่รถคันอะไรอ่ะ
วันนี้นะคะนี่เราก็อยู่กับ BMW X4 นะคะทุกคนสามารถมาดูได้ที่งาน Motor Expo
อันนี้คือถ้าใครอยากเป็นพริตตี้ BM นะคะต้องสูงประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คือเทียบกับตัวแฟง
พี่เฟิร์นไม่ได้โฟนไม่ใช่เหรอ
ใช่ พี่เฟิร์นเขาเป็นเลขาผู้บริหาร
จริงเหรอ
ใช่ เขาเป็นเลขาเขาแบบตำแหน่งสูงสุดภายในเกตวอลแล้ว ไหนวะ
แจ่มอะไรอย่างนี้ พี่มองเสียจนเหลียวหลัง
ต้องไข่มุกมาฝาก อันนี้พี่เจมส์ซื้อมา อันนี้เป็น เป็น ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ นี่เขามีแต่ว่าเป็นพิตตี้มอเตอร์โชว์เขาต้องมีของฝากนะทุกคน
อันนี้เอาของมาฝากก่อนยังไม่ได้เดินดูรถ
อ๋อ
เพราะว่า มันละลาย
อะไร
ใช่แฟนอยากซื้อลัมโบ
จองหนึ่งคันก็เท่ากับทั้งงานแล้วแลมโบอ่ะ ก็เท่ากับราคาทั้งงานรวมกันแล้ว
เออกินมีกินกิน จะได้กินด้วย
เขาไม่มีไข่มุกอะเจม
เออมันไม่เจอซื้อมาไม่มีไข่มุกวะ ทำไมซื้อมาไม่มีไข่มุกวะ
อุ้ยไม่มีไข่มุกอ่ะ โหอร่อยอ่ะแต่ไม่มีไข่มุกเหมือนขาดอะไรไป
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ Ora Good Cat นะครับภายใน
โอเคนะ
ดีไหม
โอเคมันก็ขับนี้แหละเล็ก
เมื่อก่อนมัน 900,000 เลยมันล้านหนึ่ง
โอเคค่ะแฟนก็ดูครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็สนุกมากมาดูกันว่าแฟนจะซื้อรถอะไรถ้าคนดูถึง 200,000 รุ่นอะไรต้องรอโอเคงั้นวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะครั้งหน้าแฟนจะไปที่ไหนไปทำอะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะบ๊ายบาย